สวัสดีครับเซลล์โฟกโปรดีนะครับวันนี้โฟกขออนุญาตเลยขออนุญาตพี่วิรัตเนี่ยมารีวิวรถพี่วิรัตเลยนะครับพี่วิรัตเนี่ยเป็นลูกค้าจากงานอยุธยาออโต้โชว์นะที่โฟกเคยไปออกเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูก็คือเป็นลูกค้าจากทางงานนั้นเลยได้คุยรายละเอียดรถกับโฟกเนี่ยคร่าวๆที่งานนั้นเลยและทีนี้พี่วิรัตก็มาเจอโฟกเนี่ยทางเพจนะครับแล้วก็ได้ทักมาพูดคุยกันจนวันนี้รถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่วิรัตรับรถแล้วนะครับวันที่แปดนี้เลยเดี๋ยวโฟกจะมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งในวันที่แปดนะครับถ้าโปรไม่ดีจริงนะครับลูกค้าไม่ตามมาจากงานจนมาได้ออกรถกันวันนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวโฟกจะพามาดูว่าที่ว่าโปรดีเนี่ยและลูกค้าตามมาเนี่ยเป็นยังไงแถมอะไรไปบ้างได้อะไรไปบ้างนะครับคันนี้ลำดับแรกเลยเนี่ยออกรถกับโฟกไม่จัดให้ไม่ได้คือส่วนลดพิเศษนะครับมีไปให้ในคันนี้เรียบร้อยอยากรู้ตัวเลขเท่าไหร่ทักมาได้เลยจ้ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกที่โฟกแถมไปลูกค้าตรงนี้เลยครับ ไฟตัดหมอก อ้าวบางคนบอกอ้าวไหนแล้วไฟตัดหมอกอันนี้ไฟตัดหมอกสั่งให้เรียบร้อยแต่ของยังไม่มาแต่แถมไปให้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าสมมติว่าคลิปนี้ตัดทันตอนไฟตัดหมอกมาเดี๋ยวจะเอาลงไปด้วยนะครับก็เป็นชิ้นแรกเลยไฟตัดหมอกนะครับชิ้นถัดมาที่แถมไปให้ลูกค้านะครับ เป็นชิ้นนี้เลยครับล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็กของ เอ็น ไฟว์ จะเป็นรูปดาวห้าแฉกจะเป็นสีดำตัดกับสีโครเมียมตัวล้อตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะปกติล้อ เอ็น ไฟว์ เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงทนทานแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยคือราคาแพงตรงนี้ปกติลูกค้าต้องจ่ายเพิ่มแต่จัดกับโฟกไม่ต้องจ่ายเพิ่มสักบาทเลยนะครับตัวล้อแม็กตรงนี้ตัวน็อตนะครับเรามาดูกันว่าพี่วิรัตเนี่ยออกแบบรถเป็นยังไงนะครับตัวน็อตนะครับพี่วิรัตเนี่ยเลือกน็อตเป็นสีน้ำเงินตัวคาลิปเปอร์เป็นสีน้ำเงินนะครับทำให้รถเนี่ยคุมโทนไปด้วยกัน ครับผมตัวยางนะครับที่ประกบมาเนี่ยยางตัวนี้สเปคพี่วิรัตเลือกเป็น สองห้าห้าทับห้าห้า นะครับตัวนี้พอประกบเข้าไปในซุ้มล้อแล้วเนี่ยจะเต็มสังเกตเลยเนี่ยว่าจะเต็มซุ้มล้อตัวช่องว่างตัวนี้เหลือไม่ถึงฝ่ามือนะครับหล่อเต็มสวยนะครับรถคันนี้เดี๋ยวพามาดูส่วนถัดไปนะครับตัว Z-edition แน่นอนนะครับว่าต้องมีการจัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยจัดทรงนะครับฟกจัดบันไดข้างให้แล้วก็จัดทรงยีราฟแคะด้านหลังให้นะครับตัวบันไดข้างนี่พลาดไปไม่ได้แน่นอนนะครับถ้าจัดกับโฟก ตัวรายละเอียดนะครับลองมือจับ Kevlar จัดมาเป็นสี Kevlar ตัวนี้คุมโทนไม่ทิ้งรายละเอียดเลยเก็บให้หมดนะครับ ตัวฟิล์มกรองแสงกันสาดข้างติดมาให้เรียบร้อยนะครับจัดกับโฟกไม่มีตกหล่นแน่นอนกระบะ liner ใส่มาให้เรียบร้อยแต่นี่เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังตัวนี้โฟกจัดทรงเป็นยีราฟแคะเนาะ ตัวนี้สังเกตว่าเนี่ยจะเท่ากับด้านหน้าเลยตัวนี้โฟกจัดทรงไปให้ หนึ่งจุดห้า นิ้วก็คือข้างหน้ากว้างประมาณหนึ่งฝ่ามือข้างหลังกว้างประมาณหนึ่งฝ่ามือตัวล้อแม็กนะครับ เป็นไงครับพอมาอยู่กับซุ้มล้อด้านหลังแล้วกับโหลดหลังไป หนึ่งจุดห้า นิ้วเต็มซุ้มเหมือนข้างหน้าเลยแล้วก็หล่อด้วยนะครับไม่ล้นครับผมเดี๋ยวโฟกพามาดูด้านหลังนะครับอีกชิ้นหนึ่งที่แถมไปให้ลูกค้านะครับ ไฟตัดหมอกก็แถมกล้องมองถอยหลังก็แถมนะครับ ไม่ทิ้งเลยเก็บหมด สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรที่ลูกค้าขับไปแล้วสบายโฟกเก็บให้หมดนะครับกล้องมองถอยหลังเก็บให้เรียบร้อยจ้ะ ปลายท่อสแตนเลสครับเก็บให้ด้วยจ้ะงานทุกชิ้น ตรงไหนใส่ได้ใส่ให้หมดนะครับ และเดี๋ยวโฟกพามาดูด้านในอีกชิ้นหนึ่งที่แถมไปให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะหนังดำเดินด้ายน้ำเงินนะครับ จะคุมโทนให้เข้ากับตัวล้อด้านนอกเลยนะครับ ก็คือยังเป็นคุมโทนในขาวดำน้ำเงินนั่นเอง พี่รัฐเนี่ยแกสไตล์ดีมากนะ พี่บอกว่าเขาบอกว่าพี่อยากได้เท่ๆ แต่ว่ายังดูวัยรุ่นอยู่ ยังดูไม่เป็นคนมีอายุขับนะครับ คันนี้ก็จัดไปให้เลยนะครับหล่อๆแบบนี้ ถ้าพี่ๆคนไหนนะครับสนใจออก Z-edition นะครับโฟกจัดโปรนะครับ ออกรถเริ่มต้นเพียง สามพัน บาทนะครับ รับจบนะครับล้อแม็กซิ่งชุดแต่งทรงยีราฟแคะนะครับเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับ พร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและส่วนลดพิเศษรอพี่อยู่นะครับ โทรเลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สี่ ครับ หรือว่าทักแชทโฟกมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ